ณพระราชวังที่หรูหรามีคุณหญิงสองคนที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้คุณหญิงเบอร์หนึ่งเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างผอมบางสวยสง่าด้วยใบหน้าที่เปล่งประกาย แต่นิสัยกลับค่อนข้างเย็นชาและห่างเหินจากคนรอบข้างส่วนคุณหญิงเบอร์สองกลับมีรูปร่างที่อวบอิ่มสะดุดตาผิวพรรณอ่อนนุ่มและมีท่าทางที่อบอุ่นที่ทำให้ใครๆก็รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ วันหนึ่งพระราชาจะจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเลือกคู่ครองให้กับเจ้าชายโดยจะให้ทุกๆคนที่มาเข้าร่วมงานแสดงความสามารถและคุณสมบัติของตัวเอง เมื่อถึงวันงานคุณหญิงเบอร์หนึ่งและคุณหญิงเบอร์สองต่างก็มาที่งานด้วยความหวังที่จะได้รับความสนใจจากพระราชา แต่ในใจของคุณหญิงเบอร์สองกลับมีความวิตกกังวลเล็กน้อย เพราะเธอรู้ว่าเจ้าชายชอบคนที่ดูสง่างามและคุณหญิงเบอร์หนึ่งมีลักษณะที่ตรงตามแบบนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อพระราชาทรงเห็นทั้งสองคุณหญิงในงานเขาทรงยิ้มและกล่าวว่าคุณหญิงทั้งสองมีเสน่ห์ในแบบของตนเองแต่ละคนต่างมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร ท่ามกลางความตึงเครียดในห้องนั้นคุณหญิงเบอร์สองก็ไม่สามารถยับยั้งความรู้สึกของตัวเองได้จึงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจว่าฉันอึ๋มกว่าตั้งเยอะไม่สนใจไปสนใจยัยแผ่นกระดานเลย คนที่โต๊ะประชาสัมพันธ์คำพูดนี้ทำให้ทุกคนในห้องเงียบไปชั่วขณะแต่เจ้าชายกลับมองไปที่คุณหญิงเบอร์สองด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและกล่าวว่าความงามที่แท้จริงไม่ใช่แค่รูปร่างภายนอกเท่านั้นแต่คือความอ่อนโยนและความรักที่เรามอบให้กับผู้อื่นคุณหญิงเบอร์สองยิ้มอ่อนใจเพราะเธอรู้ว่าคำพูดนี้ไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเมตตาและจิตใจที่ดีอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นพระราชาก็ทรงเรียกทั้งสองคุณหญิงไปพูดคุยในห้องส่วนตัวเพื่อให้โอกาสแต่ละคนแสดงความสามารถที่แท้จริงให้เห็น เรื่องราวของคุณหญิงทั้งสองจะเป็นอย่างไรต่อไปใครจะได้รับความรักจากเจ้าชายเราจะได้รู้กันในตอนถัดไป หลังจากที่พระราชาทรงเชิญคุณหญิงทั้งสองไปพบในห้องส่วนตัวทั้งสองก็เดินเข้าห้องด้วยความรู้สึกต่างกันไปคุณหญิงเบอร์หนึ่งยังคงตั้งหน้าตั้งตาอยากจะพิสูจน์ตัวเองในฐานะผู้หญิงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเจ้าชายส่วนคุณหญิงเบอร์สองก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะคำพูดของพระราชาที่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งในห้องนั้นพระราชาทรงมองไปที่คุณหญิงทั้งสองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าคุณหญิงทั้งสองเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าความงามภายนอกก็คือจิตใจและความสามารถในการดูแลผู้อื่นการตัดสินใจที่สำคัญในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความงามที่มองเห็นได้แต่คือสิ่งที่คุณหญิงทั้งสองทำเพื่อให้ผู้อื่นมีความสุข คุณหญิงเบอร์สองเริ่มรู้สึกถึงความจริงในคำพูดนั้นและก็คิดถึงความรักที่เธอเคยให้กับคนรอบข้างไม่ใช่แค่การมองหาความยอมรับจากผู้อื่นแต่เป็นการให้และแบ่งปันความดีจากหัวใจจริงๆขณะที่พระราชากำลังพูดคุณหญิงเบอร์หนึ่งก็ยืนเงียบอยู่ข้างๆด้วยท่าทางที่สงบแม้เธอจะดูสง่างามและมั่นใจในตัวเองแต่เธอรู้ดีว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่สิ่งที่สามารถสื่อหรือแสดงออกมาได้ด้วยแค่รูปลักษณ์ภายนอก หลังจากนั้นเจ้าชายก็เริ่มแสดงความสนใจมากขึ้นในคำพูดและท่าทางของคุณหญิงเบอร์สองที่แสดงออกถึงความรักและความอ่อนโยนเขาเริ่มเห็นว่าเธอไม่ได้มองแค่ความสวยภายนอกแต่เข้าใจถึงความสำคัญของความสุขและความสุขใจของผู้อื่น พระราชาทรงมองไปที่คุณหญิงเบอร์สองและกล่าวว่าคุณหญิงมีหัวใจที่อ่อนโยนและท่าทางที่อบอุ่นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้คุณหญิงมีความงามที่แท้จริง คุณหญิงเบอร์สองรู้สึกดีใจและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแต่ยังคงสงสัยว่าเจ้าชายจะเลือกใครเป็นคู่ครองในที่สุด พระราชาทรงยิ้มและกล่าวว่าการเลือกคู่ครองที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก แต่คือการที่คนสองคนสามารถสร้างชีวิตที่มีความสุขร่วมกันได้ก่อนที่พระราชาจะหันไปมองทั้งสองคุณหญิง เจ้าชายที่ยืนอยู่ข้างๆพระราชาก็พูดขึ้นว่าความงามที่แท้จริงมาจากการให้ความรักและใส่ใจผู้อื่นฉันเชื่อว่าใครก็ตามที่มีจิตใจที่ดีและพร้อมจะดูแลผู้อื่นจะเป็นคนที่เหมาะสม จะเป็นใครที่เจ้าชายเลือก ความรักและความงามภายในหัวใจจะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจในที่สุดหรือไม่ เรื่องราวของคุณหญิงทั้งสองจะจบลงอย่างไร เราจะได้รู้กันในตอนถัดไปเมื่อเจ้าชายกล่าวจบทุกคนในห้องต่างก็เงียยกงันด้วยความตื่นเต้นและอยากรู้ว่าใครจะได้รับเลือกเป็นคู่ครองของพระองค์พระราชาทรงหันมามองคุณหญิงทั้งสองและกล่าวว่าการที่ทั้งสองมาในวันนี้แสดงให้ข้ารู้ว่าเจ้าทั้งสองต่างมีคุณค่าในแบบของตัวเองคุณหญิงเบอร์หนึ่งยังคงสง่างและยิ้มด้วยความมั่นใจขณะที่คุณหญิงเบอร์สองยืนยิ้มด้วยแววตาที่อ่อนโยนเจ้าชายทรงเดินเข้าไปใกล้คุณหญิงทั้งสองและกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าการที่ข้าจะเลือกคู่ครองนั้นไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกแต่เป็นความจริงใจและความสามารถในการอยู่เคียงข้างในยามทุกข์และสุขข้าจึงเลือกผู้ที่ทำให้ข้ารู้สึกถึงความรักที่แท้จริงทุกคนในห้องมองไปที่เจ้าชายด้วยความตื่นเต้นและลุ้นระทึกจากนั้นเจ้าชายก็หันไปหาคุณหญิงเบอร์สองและยื่นมือออกมาเจ้ามีจิตใจที่อ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยความรักข้าต้องการใครสักคนที่จะอยู่เคียงข้างและเข้าใจข้าอย่างแท้จริงและข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นคนคนนั้นคุณหญิงเบอร์สองตกใจและรู้สึกตื้นตันใจอย่างมากเธอค่อยๆวางมือลงบนมือของเจ้าชายด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขขณะที่คุณหญิงเบอร์หนึ่งก็ยิ้มบางๆและถอยกลับไปด้วยความยอมรับเธอเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงนั้นคือการยินดีในความสุขของคนที่เรารักแม้จะไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกก็ตามพิธีงานเลี้ยงคืนนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความยินดีคุณหญิงเบอร์สองได้รับการยอมรับจากทุกคนว่าเป็นหญิงที่มีหัวใจอ่อนโยนและมีคุณค่าที่แท้จริงเธอและเจ้าชายได้เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความรักและความเข้าใจที่แท้จริงหลังจากวันนั้นเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นทั้งสองได้ออกเดินทางไปในหมู่บ้านต่างๆเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของประชาชนเจ้าชายเห็นความอ่อนโยนและความห่วงใยของคุณหญิงเบอร์สองที่มีต่อทุกคนเธอช่วยเหลือผู้คนด้วยความเมตตาทำให้เจ้าชายยิ่งมั่นใจว่าเขาเลือกคนที่ถูกต้องจริงๆในขณะเดียวกันคุณหญิงเบอร์สองเองก็ได้รับความรักจากประชาชนเช่นกันชาวบ้านต่างชื่นชมในความงามและความจริงใจของเธอพวกเขาพูดถึงเธอด้วยความรักและยกย่องว่าเธอคือผู้ที่มีจิตใจงดงามที่แท้จริง เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองได้จัดงานแต่งงานที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นชาวบ้านทุกคนมาร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีทั้งสองได้สาบานว่าจะอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงชีวิตทั้งสุขและทุกทั้งสองจับมือกันและให้คำสัญญาว่าจะรักษาความรักนี้ไว้ด้วยความเคารพและเข้าใจเจ้าชายได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าข้าดีใจ ที่ได้พบเจ้าผู้ที่มีทั้งความงามและจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรักข้าสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเจ้าและดูแลเจ้าให้ดีที่สุดคุณหญิงเบอร์สองยิ้มอย่างมีความสุขน้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลลงมาเธอพูดตอบว่าข้ารู้สึกโชคดี ที่ได้เป็นคนสำคัญของท่านและข้าจะทำให้ท่านภาคภูมิใจในตัวข้าข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในท้ายที่สุดเรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองได้กลายเป็นตำนานความรักที่เต็มไปด้วยความงามจากภายในที่แท้จริงทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเป็นที่รักของผู้คนทั่วอาณาจักรเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่าความงดงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่ความรักและความเมตตาที่มีให้แก่ผู้อื่นหลังจากวันแต่งงานที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองก็กลายเป็นคู่รักที่เป็นที่รักของผู้คนในอาณาจักรพวกเขามักใช้เวลาร่วมกันเพื่อเดินทางเยี่ยมเยียนชาวบ้านรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนและร่วมมือกันทำให้ชีวิตของผู้คนในอาณาจักรมีความสุขมากขึ้นเจ้าชายเห็นถึงความทุ่มเทของคุณหญิงเบอร์สองที่เต็มใจทำทุกอย่างเพื่อผู้อื่นเธอมอบความรักและความเมตตาให้แก่ทุกคนอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นเด็กๆคนชราหรือชาวบ้านที่มีชีวิตลำบากเธอไม่เพียงแค่ช่วยเหลือเท่านั้นแต่ยังปลอบประโลมให้กำลังใจทุกคนด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นความรักที่แท้จริงของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองได้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนในอาณาจักรทุกคนต่างรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้นและเรียนรู้ที่จะรักและช่วยเหลือกันพวกเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันเหมือนดังที่เจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองเป็นแบบอย่าง กาลเวลาผ่านไปความรักและความเคารพที่ประชาชนมีให้เจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองก็ยิ่งเพิ่มขึ้นสองพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นกษัตริย์และราชินีที่ผู้คนเคารพนับถือแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีของชาวบ้านและเป็นแบบอย่างของความรักที่แท้จริงที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงในทุกๆเช้าเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองจะเริ่มต้นวันด้วยการขอบคุณซึ่งกันและกันสำหรับความรักและความผูกพันที่มีต่อกันและย้ำเตือนตนเองเสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความมั่งคั่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์แต่คือความรักความเมตตาและการเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นหลังจากนั้นเรื่องราวความรักของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองก็ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นผู้คนในอาณาจักรต่างนำเรื่องราวความรักที่แท้จริงนี้มาเป็นบทเรียนสำคัญทั้งเรื่องความอดทนความเข้าใจและความเมตตาที่มอบให้กันและกันแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดเรื่องราวนี้ก็ยังคงมีพลังในการปลุกเร้าความรักที่แท้จริงในใจของผู้คนเสมอคุณหญิงเบอร์สองได้กลายเป็นที่รักของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆเธอเป็นผู้ที่คอยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับในความแตกต่างความอ่อนโยนของเธอและความกล้าหาญที่เธอมีทำให้ทุกคนต่างนับถือและเคารพเจ้าชายเองก็รู้สึกภูมิใจในตัวเธอทุกครั้งที่ได้เห็นเธอดูแล และมอบความสุขให้แก่ผู้อื่น เจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองได้มีลูกด้วยกันและพวกเขาเลี้ยงดูลูกๆด้วยความรักและความเข้าใจที่แฝงด้วยบทเรียนจากความรักของพ่อแม่ลูกๆเติบโตขึ้นด้วยจิตใจที่อบอุ่นและกลายเป็นผู้ที่สืบทอดคุณค่าของความรักความเมตตาและการเสียสละแก่ผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไปอาณาจักรก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะอาณาจักรที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความเมตตาประชาชนต่างอยู่ร่วมกันด้วยความสุขและสงบสุขเรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในค่ำคืนที่เงียบสงบท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับบนฟ้าเด็กๆทุกคนต่างรอฟังนิทานเรื่องนี้ก่อนนอนหวังว่าจะเติบโตขึ้นด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความอ่อนโยนเฉกเช่นเดียวกันหลังจากเรื่องราวความรักของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองถูกเล่าขานกันไปทั่วอาณาจักรผู้คนต่างรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพียงนิทานเท่านั้นแต่เป็นบทเรียนที่มีคุณค่าซึ่งสอนให้ทุกคนรู้จักเห็นคุณค่าของความรักที่แท้จริงวันหนึ่งคุณหญิงเบอร์สองและเจ้าชายได้ออกมาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านอีกครั้งเด็กๆต่างพากันมารุมล้อมเพื่อฟังเรื่องราวจากปากของคุณหญิงด้วยความสนใจเธอได้เล่าถึงวันที่เธอได้พบกับเจ้าชายความรู้สึกที่ผ่านไปในช่วงเวลาแห่งความลังเลความหวังความกล้าและความรักที่เติบโตขึ้นในหัวใจของเธอเจ้าชายมองคุณหญิงเบอร์สองด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรักเขาเห็นว่าคุณหญิงเป็นผู้หญิงที่งดงามที่สุดไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นเพราะจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความจริงใจของเธอเจ้าชายกล่าวว่าขึ้นด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าข้าดีใจที่ได้ใช้ชีวิตเคียงข้างเจ้าทุกวันไม่ว่าความท้าทายใดๆจะเกิดขึ้นข้ารู้ว่าเราจะผ่านมันไปได้ด้วยกันคุณหญิงเบอร์สองยิ้มรับและจับมือเจ้าชายไว้แน่นเธอกล่าวว่าชีวิตของข้าช่างสมบูรณ์แบบเพราะมีท่านอยู่เคียงข้างทุกๆวันข้าได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงการมองหาคนที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นการยอมรับและรักในสิ่งที่เขาเป็นทั้งสองกอดกันเบาๆท่ามกลางความรักและความอบอุ่นที่เต็มเปี่ยมเด็กๆที่ยืนฟังอยู่ต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจและเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะเติบโตขึ้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักเช่นกันและเมื่อค่ำคืนผ่านพ้นไปผู้คนในหมู่บ้านก็แยกย้ายกันกลับบ้านพร้อมกับรอยยิ้มและหัวใจที่อบอุ่นเรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในอาณาจักรเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงจะยังคงอยู่กับเราเสมอหากเรารักด้วยใจที่บริสุทธิ์และไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนใดๆหลังจากนั้นเรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันรุ่นแล้วรุ่นเล่าทุกคนต่างยกย่องในความรักและความเสียสละที่ทั้งสองมอบให้แก่กันมันเป็นตำนานที่ถูกส่งต่อมาพร้อมกับบทเรียนสำคัญในการมอบความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนให้กับคนที่เรารักและเคารพวันเวลาผ่านไปรุ่นลูกหลานของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองได้ขึ้นมาปกครองอาณาจักรและพวกเขาก็ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของบรรพบุรุษทั้งความเมตตาความเข้าใจและการเป็นผู้นำที่รักและห่วงใยประชาชนรุ่นต่อรุ่นที่สืบทอดกันมาได้ทำให้อาณาจักรนี้กลายเป็นสถานที่แห่งความสุขและความสงบสุขในหัวใจของทุกคน เรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานความรักแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในความรักและการดูแลกันและกันเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคู่รักให้เข้าใจว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบแต่คือการอยู่เคียงข้างและสนับสนุนกันในทุกช่วงเวลาทั้งยามสุขและยามทุกข์แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดเรื่องราวความรักนี้ก็ยังคงถูกเล่าขานในค่ำคืนที่เงียบสงบเสียงลมพัดผ่านใบไม้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คนในหมู่บ้านยังคงสะท้อนถึงความสุขและความสงบที่เกิดขึ้นจากความรักที่แท้จริงของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองในค่ำคืนแห่งความเงียบสงบที่ดวงดาวเต็มฟ้าส่องแสงระยิบระยับเรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองก็ยังคงดังผ่านลมเย็นๆที่พัดผ่านทุกครั้งที่เด็กๆในหมู่บ้านได้ยินเรื่องราวนี้พวกเขาจะมองดูท้องฟ้าและจินตนาการถึงความรักอันลึกซึ้งของทั้งสองคนภาพของเจ้าชายผู้กล้าและคุณหญิงผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นคนดีที่รักและเคารพผู้อื่นเมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานนี้พวกเขาก็มักจะตั้งคำถามกับพ่อแม่ว่าทำไมเจ้าชายถึงรักคุณหญิงเบอร์สองขนาดนั้นและพ่อแม่ก็มักตอบกลับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนว่าเพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาหรือความสมบูรณ์แบบแต่มันคือความพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันและยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นเรื่องราวนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในอาณาจักรผู้คนในหมู่บ้านต่างสืบทอดนิทานเรื่องนี้ต่อไปสู่รุ่นต่อรุ่นและต่างภาวนาว่าความรักที่แท้จริงจะยังคงอยู่คู่กับอาณาจักรนี้ชั่วนิรันดร์ในทุกคืนที่นิทานนี้ถูกเล่าขานแสงดาวบนท้องฟ้าดูเหมือนจะส่องสว่างขึ้นอีกนิดคล้ายกับว่าเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองยังคงมองดูอาณาจักรของพวกเขาด้วยความรักและความห่วงใยราวกับว่าแม้ในดินแดนที่แสนไกลพวกเขายังคงเฝ้ามองดูคนรุ่นหลังด้วยสายตาเปี่ยมความอบอุ่นและความปรารถนาดีในทุกฤดูกาลที่ผ่านไปความรักและความอบอุ่นจากตำนานของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองยังคงเป็นเหมือนสายลมอ่อนที่โอบอุ้มคนในอาณาจักรความสุขและความสงบสุขในหมู่บ้านสะท้อนถึงความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อความรักแท้เด็กๆเติบโตขึ้นพร้อมกับเรื่องเล่าและนำคำสอนจากตำนานไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อถึงเทศกาลประจำปีที่ทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองที่ลานหมู่บ้านชาวบ้านจะรวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เชื่อกันว่าเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองเคยพบรักกันเป็นครั้งแรกพวกเขาจะจุดตะเกียงและวางดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันเป็นนิรันดร์รอยยิ้มและเสียงหัวเราะดังก้องในคืนแห่งความสุขและเด็กๆจะนั่งล้อมวงฟังเรื่องเล่าจากปู่ย่าตายายอย่างตั้งใจเหมือนกับพวกเขาได้อยู่ท่ามกลางเรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองอีกครั้งผู้เฒ่าผู้แก่จะบอกกับเด็กๆว่าจงจำไว้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงแค่การอยู่ด้วยกันในวันที่สวยงามเท่านั้นแต่ยังเป็นการเคียงข้างกันในวันที่ยากลำบากเป็นการมอบความหวังและการเสียสละให้แก่กันและในทุกครั้งที่เทศกาลผ่านไปแสงแห่งความรักและความอบอุ่นจากเรื่องราวนี้ก็ยังคงอยู่ในใจของทุกคนเป็นตำนานที่ไม่มีวันจางหายและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในอาณาจักรได้สืบสานต่อไป หลังจากเทศกาลผ่านพ้นไปผู้คนต่างกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่เรื่องราวของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองยังคงอยู่ในใจพวกเขาทุกครั้งที่ใครมีปัญหาหรืออุปสรรคในความรักพวกเขาจะระลึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่และความเสียสละของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองเสมอวันหนึ่งชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่งในหมู่บ้านที่กำลังทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยได้มานั่งพูดคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองพวกเขารำลึกถึงคำสอนที่เคยได้ฟังในเทศกาลรู้สึกถึงพลังแห่งความรักและการเสียสละที่เคยมีอยู่ในดวงใจของทั้งสองจากนั้นพวกเขาก็ได้ปรับความเข้าใจกันพร้อมให้คำมั่นว่าจะเคียงข้างกันไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวใดๆในอนาคตก็ตามหลายปีผ่านไปตำนานของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองยังคงเป็นแสงสว่างที่ชี้ทางให้กับคนในหมู่บ้านรุ่นแล้วรุ่นเล่าผู้คนต่างเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกหลานฟังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความศรัทธาที่ไม่มีวันเสื่อมคลายในที่สุดตำนานความรักของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนในหมู่บ้านทุกคนต่างยึดมั่นและศรัทธาในความรักแท้จากตำนานนี้รุ่นแล้วรุ่นเล่าผู้คนเล่าเรื่องราวนี้ให้ลูกหลานฟังใต้ต้นไม้ใหญ่ในคืนที่ดวงดาวส่องแสงเป็นประกายเมื่อใครสักคนเจอปัญหาหรือความท้าทายในความรักพวกเขาจะมาที่ต้นไม้แห่งตำนานและเงยหน้ามองท้องฟ้าเพื่อรำลึกถึงคุณค่าของความรักที่ยั่งยืนและการเสียสละของเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองและราวกับดวงดาวเองก็รับรู้ความสว่างของมันก็ยิ่งเจิดจ้าขึ้นเป็นสัญญาณว่าเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองยังคงเฝ้ามองหมู่บ้านและส่งกำลังใจให้กับคนรุ่นหลังเสมอด้วยเรื่องราวนี้คนในหมู่บ้านเติบโตขึ้นเป็นผู้คนที่เปี่ยมด้วยความรักและความเมตตาและส่งต่อความเชื่อมั่นในความรักแท้ที่ไม่อาจแตกสลายไปได้แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดตำนานแห่งเจ้าชายและคุณหญิงเบอร์สองจะยังคงถูกเล่าขานและจารึกไว้ในใจของทุกคนตลอดไป